Out of sight. Out of sight. Out of sight. Out of
สวัสดีครับทุกคน ผมต้น T2LA นะครับ เจอกันอีกครั้งวันนี้เราจะอัปเกรดรถนะครับ ซึ่งหลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัว Tesla เองเนี่ยสามารถอัปเกรดได้โดยครับโดยการจ่ายตังค์ผ่านมือถือ แล้วรถเราก็จะได้เวอร์ชันที่ใหม่กว่า ประมาณครึ่งปีก่อนนะครับ ผมได้ทำการอัปเกรดรถครั้งหนึ่งก็คือเพิ่มความเร็วรถจากศูนย์ถึงร้อยที่สี่วิกว่านะครับมาเหลือสามวิกว่า ซึ่งตัวนั้นก็จ่ายไปประมาณเกือบ หกเจ็ดหมื่นบาทนะครับ จ่ายตังค์ปุ๊บรถก็สามารถอัปเกรดตัวเองวิ่งได้เร็วขึ้น ในวันนี้เราจะอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะอัปเกรดอะไร นั่นก็คือตัว Full Self Drive ครับ ซึ่ง Full Self Drive เนี่ยราคาอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย ปอนด์ มาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปอัปเกรดกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับทำไมถึงอัปเกรดตอนนี้รู้ไหมครับ ที่ไม่เลือกอัปเกรดก่อนหน้านี้ เพราะว่า รถเรานะครับเพิ่งเพิ่งจะสามารถที่จะใส่ซิมได้นะครับ มาดูเนี่ยครับ ในรถผมนะครับ ตอนนี้ ปิด Wi-Fi นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าปิดปุ๊บก็จะเห็นเลยว่า จะเป็น แอล ที อี ขึ้นตรงนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรถ Tesla เองเนี่ยที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษ จะไม่มีจะมี eSIM มาในตัว ซึ่งมันจะเป็นซิมที่ใช้เครือข่ายในประเทศอังกฤษเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราได้ทำการใส่ซิมไทยเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ สามารถที่ทำให้รถเนี่ยใช้ อินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลานะครับ ข้อดีก็คือว่าเวลาเราใส่เกียร์ P ที่ตัวรถเนี่ย ตัว Wi-Fi มันก็ไม่ตัดอีกต่อไปนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะทดสอบตัว Full Self Drive กันเลยนะครับ นี่นะครับ Full Self Drive ของเรานะครับ ก็คือเข้ามาที่แอป แล้วมันก็จะมีบอกว่าอัปเกรดได้ ซึ่งผมเคยอัปเกรดตัว Acceleration Boost ไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เหลือตัว Full Self Drive ซึ่งวันนี้เราจะได้อะไรบ้างมาดูกัน ก็คือจะได้ Navigate on Autopilot ซึ่งตัวนี้เมืองไทยไม่ได้นะครับ Auto Lane Change เดี๋ยวลองดู Auto Park จอดให้นะครับ Summon เรียกรถมารับ Traffic Light and Stop Sign Control อันนี้ก็หยุดตอนไฟแดงให้ แล้ว Coming Coming Soon คือ Auto Steer on City Street ราคาครับ หกพันแปดร้อย ปอนด์ คูณด้วยค่าเงินตีว่า สี่ บาท คูณเจ็ด เจ็ด สี่ประมาณ สองแสนแปด สองแสนหก นะครับ ก็กด Pay with Card ครับ ก็เดี๋ยวก็จะกดจ่ายตังค์แล้วนะครับ เรามากดกัน ปั๊บ เฮ้ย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  Payment Process ออนไลน์เรียบร้อยครับ ดูครับ พอเราหลังจากจ่ายตังค์เสร็จนะครับ หน้าจอก็จะหมุนติ้วติ้ว เฮ้ย แล้วรถก็รีสตาร์ททันทีเลยครับผม ทันทีเดี๋ยวนั้นนะครับ real time มาก ตอนนี้ดูเวลาก่อนครับ บ่ายโมงตรงนะครับ เนี่ยครับ you have all the eligible upgrade เรียบร้อยแล้วทุกอย่างหมดละ ก็รอรถรีสตาร์ทแป๊บหนึ่ง หลังจากรีสตาร์ทมันก็จะทำเป็นระบบ full self drive ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน รอแป๊บหนึ่งนะครับ นานไหม ก็เหมือน restart เครื่องแล้วมั้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา install ตัว Full Self Drive ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่โทรศัพท์เราจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ Summon ครับ โผล่ขึ้นมาในแอปให้เลยโดยที่ก่อนหน้านี้มันไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า Summon มันทำอะไรได้บ้าง พอหลังจากกด Summon ปุ๊บมันบอกให้ connect to your vehicle มาแล้ว connect แล้ว อ้าว disconnect reconnect ใหม่ Summon is disabled please enable summon in your vehicle โอเค Summon mode ครับ เรามาดูกันว่า Summon ยังไง มีไหม อันนี้ Auto Steer เฮ้ย Summon โอเค ตรงนี้ครับ เข้ามาในส่วนของ Autopilot นะครับ แล้วก็มาเปิด Summon ตรงนี้ แล้ว Custom Summon ได้ด้วย โอ้โห มี bumper ห่างกี่เซนครับ เอาห่างเผื่อไว้หน่อย เรายังไม่ชิน แล้วเจ็ดสิบเซนเกือบเมตรนะครับ Summon Distance เราได้ไกลสุดกี่เมตร โอ้ สูงสุด สิบสอง เมตรครับ Standard กับ Tight อ๋อ เอา Standard ก่อน แล้วค่อย Tight แล้วกันเนาะ โอเคครับ Full Self Drive Visual Preview อันนี้ทำไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร Green Traffic Light มีเสียงเตือนไฟเขียวดีมากเลยครับ ไฟเขียวปุ๊บก็ให้เราออกตัวเยี่ยม โอเค เดี๋ยวไปลองกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดแอปอีกรอบหนึ่ง Summon Please close door to use Summon โอเคปั๊บ อ่า close แล้ว มันมีให้เลือกครับว่า forward กับ reverse นะครับ เราก็กด reverse เฮ้ย กระจกก็จะปิดให้เองครับ แล้วรถก็จะถอยหลังให้ ไอ้เหี้ย เอ้ย peak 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 อันนี้ดี อันนี้ดีแน่เราไปอยู่หน้าผับแล้วเราก็ถอยช้าๆ กระดึบกระดึบนะครับ แต่ตัวนี้มันยังทำที่เจ๋งกว่านั้นไม่ได้ก็คือ มารับที่จุดที่เรากำหนด โอ้แม่ง พอปล่อยแล้วก็กระตุก กระจกก็เปิดนะครับ เรา stop summon มันก็จะขึ้นแบบนี้ press and hold direct นะครับ ก็ไปหน้ากับถอยหลัง อ่านี้ลองไปหน้ากันบ้าง มีทางไม่ได้เหยียบคันเร่งครับคันเร่งโล่งๆอยู่ ซึ่งตัวนี้ผมจะลองนะครับ ทดสอบชนไปเลยนะครับ ดูว่ามันจะชนไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนมันบอกมันมี bumper ในระยะ เจ็ด เมตร อันนี้ผมดันสุดแล้วนะ รถหยุดเองครับ เราต้องมีอ่าที่โทรศัพท์ก็สั่นด้วย เพื่อบอกว่าเออมันมันเดินทางให้ละงั้นเดี๋ยวผมจะลอง demo ด้วยการเอากระจกลง แล้วก็จะลงนอกรถกันบ้างนะครับปึ๊บอ่า ทีนี้เราจะลองอีกรอบนึง ในการที่ทีนี้จะไม่มีคนอยู่ในรถละ นี่นะครับ มาดูระยะก่อนว่าเมื่อกี้มันเช็คระยะ ซึ่งมันมีกล่องตรงนี้ เราตั้งไว้อยู่ที่ประมาณเกือบเมตร ซึ่งนี่ก็เกินเมตรนะครับ นี่เกินไปอีกหน่อยนึง ดังนั้นเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง reverse แล้วครับ รถกระจกก็จะพับลงนะครับ แล้วรถจะทำงาน ชืบชืบชืบอ่าด้านหลังมีคนตัดผ่านไม่หยุดนะครับ อืมก็ถอยไปเรื่อยๆ เรามาดูกันว่ามันจะถอยได้ถึงไหนกัน สมมตินี่ครับถ้าตามหลักตรงนี้มันจะชน ชนแน่ๆนะครับ ชนเลยแหละดูซิมันจะหยุดไหม หยุดไหมครับหยุดไหมหยุดไหม อ๋อมันเลี้ยวเว้ยเฮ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 ้ย พีค what เฮ้ยมันเลี้ยวให้ด้วย ไอ้ยะไอ้ยะ นิ่งสนิท ไปต่อได้ไหม Summon is stopping แล้วนะครับหยุดละลอง reverse ต่ออีกฝืนมันอีกดูซิมันจะไปไหม มันตั้งล้อตรงครับแล้วถอยต่อครับ เชดอัจฉริยะมาก นี่ขนาด อ่าแต่นิ่งอีกละ สุดละอีกละ หยุดครับไม่ขยับแล้วอ่ะ ไม่ไม่บอกที่โทรศัพท์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ๋อ ทีนี้รถดับให้ด้วยอ่ะหยุดตรงนี้ละ ทำการ summon แล้วนะครับก็ลองอีกรอบหนึ่ง นี่ ดูซิมันจะชนผมไหมนะฮะวิ่งตัดหน้าอ่า จึ๊บ ฝืนไปหยุดยังไงก็ไม่ชน ไม่ชนแน่นอน อ่าทีนี้ลองถอยหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าถอยหลังแล้วครับ นี่รถกำลังถอยมา มีคนวิ่งเข้าไปจะโดนชนฮึบ ไอ้เหี้ยชนวะ <laughs> ชนชนฮะมันเร็วไปเอาใหม่ แต่แต่แต่สุดท้ายก็หยุดนะครับ อ่าสมมติถอยถอยใหม่นะครับทดสอบ แล้วมีคนตัดหน้าเดินมาประมาณนี้ ปั๊บอ่าหยุดครับหยุดหยุดหยุดอันนี้หยุด ปิดไว้อ่า เข้าตรงนี้นะครับกด summon forward สังเกตที่รถครับ รถก็จะเปิดขึ้น แล้วก็เคลื่อนตัวออกไป ชวบ ครับตัวที่มันไม่ได้ในไทยอย่างแรก Navigate on Autopilot เขียนชัดเจนนะครับว่า Navigate on Autopilot is not support in current region ซึ่งตัวนี้ผมเชื่อว่าต้องไปลองบอกเขาว่าเราจะย้ายประเทศดูถ้าได้จะสามารถ custom ได้นะครับ Traffic Light and Stop Sign Control อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ใน region เหมือนกัน Green Light อันนี้ได้นะครับ แล้วก็ Full Self Drive Preview อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ สรุปว่าได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองตัว Auto Lane Change กันนะครับ ทีนี้เราจะลอง Auto Lane Change นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยใช้โหมด Auto Pilot ไว้อยู่แล้วนะครับ แล้ว Auto Pilot ก็คือเนี่ยฮะพวงมาลัยทำงาน อ่า Adaptive ทำงานนะครับ Auto Suggest ทำงาน Adaptive ทำงานก็ พอเราตีไฟเลี้ยวนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเลนให้ แต่ว่าตามหลักมันควรจะต้องใช้ตอนที่รถวิ่งไหมไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวลองดูเพราะเราไม่เคยใช้เลยนะครับ แต่จากที่ฟังฟังมารู้สึกว่ามันจะไม่ได้ในไทย เพราะว่าตัวนี้มันกึ่งๆ จะไปทำงานคู่กับ map อ๋อแต่ข้อดีนะครับ อยากจะบอกอัปเดตนิดนึงว่าตอนนี้ speed limit ตรงกับประเทศไทยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้สมมติป้ายมัน แปดสิบ เนี่ย มันจะหาร หนึ่งจุดหก ไปเป็น หกสิบ กว่า ซึ่งมันจะไม่ตรงกันกับพื้นเหมือนกับอารมณ์มันไป convert จากไมล์เป็นกิโลอะไรเงี้ย แล้วมันคิดว่าป้ายมันเป็น อ่าซึ่งมันเอาไปนว่ามันผิดอะครับ อือฮึนี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะตีไฟเลี้ยวละ เราจะไปเลนขวา อ่ะ เราก็ตีไฟเลี้ยวไว้นะครับ เราดูที่มันทำงานไหมเฮ้ย มันเห็นแล้ว มันเห็น มันเห็น มันบอกไปไม่ได้ครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไปไม่ได้นะคุณ มันมีรถอยู่ ดูดิ เป็นสีแดงไปไม่ได้ ไปไม่ได้ นี่มีรถจริงไหม มี มี มีเนี่ย มีคันนึง อ่า ซึ่ง speed เราช้ากว่าเขา มันจะมีสีบอกว่าใครช้ากว่าใครด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว <laughs> ยูยัดแค่ เฮ้ย เปลี่ยนให้ว่ะ เฮ้ย อ่าครับ สรุปว่า auto lane change ทำได้นะครับ อันนี้ happy มาก เฮ้ย เจ๋งว่ะ อ่ะตีกลับ ตีกลับ อ่ะเปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลน เฮ้ย เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว นี่ปล่อยมือนะครับ มันเปลี่ยนเลนให้แล้ว ดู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  คือมันโล่งครับ มันโล่ง อ่า ทีนี้ พี่พร้อมจะอัดความเร็วเพิ่มขึ้นยังครับ อันนี้เราใช้ที่ เจ็ดสิบ นะครับ เพื่อทดสอบมันก่อนว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะ ลอง ใช้ความเร็วที่สูงกว่านี้ อันนี้เราตั้งไว้แล้วครับ อ่ะตีไฟเลี้ยว มันให้จับปุ่มอะไรนิดนึง อ่ะ มันเห็นแล้ว อ่ะรถด้านหลังไม่มีครับ อยู่ห่างมากนะครับ ปึ๊บ ผมอยากเปิดกล้องด้านหลังให้ดูไว้ด้วย แต่นี้ไอ้ดูดูอันนี้ก็ดีครับ ไอ้เชี่ยจะชนไหมเนี่ย เบรกก่อน โอ้โห จริงๆมันน่าจะเบรกแต่ผมเบรกไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆมันต้องตีเส้นเลนกลับเข้ามาทางนี้ ขออภัยคนดูนะครับ อันนี้ เกิดจากความประมาทของผมเอง อ่ะเปิดใหม่เปิดใหม่ อ่ะ ตั้งไว้ที่แปดสิบ แล้วก็ ตีไฟเลี้ยวซ้ายไว้ อ่ะ ซึ่งตอนนี้ด้านหลังมีรถนะครับ มันก็จะเห็นรถ แต่ว่ามันก็จะยังไม่ไป อ่ะมันมันบอกว่าไปไม่ได้นะครับ เป็นสีแดงเนี่ย มีรถมาด้านหลังเราเนี่ยครับคันนี้ อ่าไม่ไปนะครับ มันก็จะบอกอยู่ว่าไปไม่ได้ สังเกตนะครับ มันจะบอกว่า apply steering wheel ถี่กว่าปกติเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ย มีออกนิดนึงครับ แล้วกลับเข้ามาเหมือนเหมือนไม่มั่นใจครับ แต่ต้องบอกอันนี้รถเยอะจริงครับ รถอาจจะสับสนก็ได้นะครับ อ่า เมื่อกี้มันมันหักไปแล้วนะ แต่ว่ามันไปแล้วดูไปไม่สุด มันก็กลับมาเลนเดิมนะครับ อันนี้ไปอีกรอบหนึ่งครับ อ่า ไปละ ไปละ ฮึบฮึบฮึบอ่า โอเค ไปเรียบร้อยครับทำงานได้ดีครับ แต่เนื่องจากพอเป็นหุ่นยนต์ขับ เราก็จะรู้สึก เหงื่อตกนะตอนนี้เหงื่อออกแล้วนะฮะ ดูเครียดนิดนึงปึ๊บสลับเลนให้ค่อนข้างฉลาดนะครับ เลี้ยวก็ เอ่อถ้าเทียบกับพวกระบบเบรกเองแล้วผมมองว่ายังเลี้ยวได้ไม่ smooth เท่ากับมนุษย์ อันนี้ยังรู้สึกต่างอยู่นิดหน่อย มันจะมีความหักหน่วงนิดนึง คือก็เหมือนกับอารมณ์ขับเร็วอะแต่ว่าอยากบอกว่าถ้าเป็นแบบผู้ชายแบบขับ gentle gentle ผู้หญิงนั่งเนี่ยอาจจะโดนรู้สึกว่าแบบขับกระโชกโฮกฮากได้นะครับ อ่า อันนี้ผมตีไฟเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ ความเร็วที่ หกสิบห้า Auto lane change unavailable แล้วไม่ได้ครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าหลักการเช็คมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าเอาว่ามัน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 บอกมันทำไม่ได้ เป็นเพราะว่าเส้นมันเป็นแบบนี้ก็ได้นะ เส้นถนนไทยอ่ะมันดูสับสน ดูทับเส้นกันแบบซ้อนกันสองอัน จะตั้งไว้ที่ความเร็ว เก้าสิบ แล้วนะครับ มาดูกันปึ๊บ เราจะเปลี่ยนเลนนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังไม่มีรถก่อน นี่ด้านหลังไม่มีรถนะครับ ก็เปลี่ยนให้ อ่ะเปลี่ยนละเนี่ย ก็มันก็บอกว่าเปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนนะครับ อ่ะเปลี่ยนคืน เปลี่ยนคืน มันคงด่าไอ้นี่มันบ้าบอกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อืม เปลี่ยนอีกละเหวี่ยงนิดนึงนะรู้สึก
อืมไม่เท่าไหร่นะ
ไม่ไม่เท่าไหร่นะ ฝั่งผมรู้สึกมันเหวี่ยง
รถจะออก
อ่า นี่เห็นรถมีรถคันนึง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไอ้เชี่ยเบรกเลย เบรกจริงจังครับ เพราะว่าคันนี้ออกมา
ตอนนี้มันเบรกแล้ว
มันเบรกไม่ให้ผมเบรก อ่าแล้วมันก็เปลี่ยน
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ
โอ้โหแม่งเบรกจ้อมากอ่ะ
เบรกเพราะว่ามันเห็นคันนี้ครับ แล้วมัน
ไม่เข้าใจทำไมมันเบรกแบบเบรกเบรกจ้ออะจ้อ
ก็มันมาเร็วด้วยครับ จริงๆ ถ้าเป็นมนุษย์มันก็ต้องผ่อนคันเร่งตั้งแต่เห็นคันนี้แล้ว แต่ว่า อ่ะนะเดี๋ยวลองดูฮะ อ่าอันนี้พอตีปุ๊บก็เปลี่ยนให้เลย เพราะว่าโล่งๆนะครับ ไม่มีอะไร อ่าตีกลับคืน มันก็ดีตรงที่ว่าเวลาเออ อันนี้เริ่มอันตรายเพราะตรงนี้จะมีรถนะครับโผล่มาซะละนี่มาปั๊บปึ๊บอ่าเปลี่ยนเลนแล้วครับ ก็โอเคนะครับ ทีนี้สถานการณ์มันต้องแบบเราเร็วแล้วอยู่ซ้ายแล้วเพื่อเปลี่ยนไปขวา จะทดสอบยังไงดีมันก็มันก็โอเคหมดแล้วนะครับ อืม อ่าสมมติคันข้างหน้าเขาไม่หลบให้เราอย่างเงี้ยอ่ะเรามาเร็วเรามาเก้าสิบกว่าข้างหน้าไม่หลบให้เรา เราก็ตีไฟเลี้ยวเพื่อบอกหุ่นยนต์ว่าเอ้ยงั้นเราก็หลบมันซะเขาอยากแช่ขวา แต่ว่าเนื่องจากมาตรงนี้รถดันเห็นเอ่อสามล้อเอ้ยซาเล้งเขาเรียกอะไรซาเล้งนะทางซ้ายก็มีเบรกแรงให้นิดนึงนะครับ อืม ตื่นเต้นดีครับ แต่ว่าโดยรวมก็ อ่า นี่เข้าโค้งครับ ปล่อยมือ ปล่อยมือครับ ปล่อยมือ อ่า เราเข้าโค้งด้วยความเร็ว เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็แซงคันนี้ด้วยที่แช่ขวาอยู่ พอแช่ขวาเสร็จปุ๊บ เนี่ยข้างหน้านะครับ เราก็จะไปเจอรถหกล้อนะครับ เดี๋ยวเราจะแซงเขาด้วยการใช้หุ่นยนต์ตีไฟเลี้ยวบอก เอ้ย ข้างหน้ามันมีรถแล้วว่ะ มันน่าจะต้องแซงละ อืม มันก็เปลี่ยนเลนให้ครับ เพราะว่าคันหลังนี่ห่างกับเรามากเลยทีนี้ อ่า ก็ครับ ก็เป็นอันสรุปว่า ระบบ auto lane change ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดู auto park กันต่อ ได้ไหมฮะ ไม่ได้ครับ ขวางขวางถนนใช่ไหมเดี๋ยวให้มันไปจอดให้แล้วกันนะ <laughs> อ่าให้ไปจอดให้อ่า อ่าหยุดหยุดหยุดอ่าพอดีไหมดูครับหน้า หลัง โอ้เลยข้างหน้ามันไปข้างหน้าเลยแล้วกัน ได้ครับได้ครับ เอาทำไมมันหยุดให้ อ๋อมันมีตัวนี้ติดอยู่นิดนึงมันก็เลยหยุดตอนนี้ก็จะลองหา ที่จอดรถนะครับเพื่อที่จะทดสอบ Auto Park ซึ่ง ปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันทำงานนะครับฟังก์ชันทำงานเนี่ย รถมันจะมีขึ้นตัว P ทางใดทางหนึ่งเพื่อบอกว่าเฮ้ยตรงนี้จอดรถได้นะครับ เช่นผมว่าอย่างร่องเนี่ยมันอาจจะเข้าใจว่าเป็นจอดรถก็ได้จะลองดู ดูนะฮะพอมันเห็นปุ๊บมี P ขึ้นไหม ไม่มีอันนี้นี่นี่มีรถระหว่างรถนะครับตรงนี้มีช่องหนึ่งพอดี เห็นเปล่าวะ อ่า ไม่ขึ้นอ่ะ อด อ้าวอะไรวะนี่ไงนี่ไง อืม shift to reverse ปั๊บ start ครับ อ่าถอยให้แล้วครับนี่เลยพวงมาลัยหมุนให้อันนี้ก็เหมือนกับ ระบบ auto park ของรถทั่วไปนะครับ ผมว่านี่ไม่ค่อยแตกต่าง อ่า อันนี้ไม่ชนห่างนะ อีกฝั่งหนึ่งดูชิดๆยังไงไม่รู้เอามันจะชนแล้วเว้ย อ่า Auto Park in progress อยู่นะครับขึ้นที่หน้าจออย่างนี้อือฮึ อือฮึ ก็มีแค่ shift เพื่อเข้าจอดทีเดียวหลังจากนั้นเท้าไม่ต้องเร่งนะครับ ก็มันก็จะ ขับให้เองถอยให้เองซึ่งต้องบอกว่า Auto Park ของ Tesla ก่อนหน้าเนี่ยโดนบ่นเยอะว่าทำงานไม่ค่อยดีแต่เราเรามาลองดูกันว่า อย่างนี้ทำงานได้ดีไหมนะครับดูระยะด้วยนะมันจะถึงอันนี้เข้าซองเนี่ยดูระยะ ปึ๊บอ้าวโอเค ก็ตรงนะครับดูจากเส้นถนนเอ่อเส้นรถทั้งสองฝั่ง อือฮึ ตรงครับอันนี้จอดตรงมากเลยนะครับรูปเมื่อกี้มันเป็นเป็นเบี้ยวแต่จริงๆตรง ตรงเกือบจะเป๊ะ ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองอีกรอบนึงได้จะมี P ขึ้นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วก็แค่ reverse แล้วก็กด start ครับ นี่ไงได้ละปึ๊บ เฮ้ยมีเหรอมันไม่เห็นนะ ไม่มี error หายไปแล้วครับ อืม
เห็นแล้วล่ะ
เนี่ยตรงนี้ควรนี่ไงนี่ไงปึ๊บอ่ามีหนึ่งช่อง shift to reverse start โอเคจากนั้นก็ไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็มีรถคันนี้ที่เราดูกังวลที่สุด จะพ้นไหม อืม โดนเสาครับโดนเสาเสาไหมเสาไหมหยุดหยุดหยุดไอ้เหี้ยหยุดดิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหดโหดเชี่ยเชี่ย โหดมากครับโหดมากขออภัยนะ โหดมาก อ่าอันนี้ก็ไปหน้าซะจนจะชนเขาอยู่แล้วพี่น้องครับ อือหือ อือหือ แคบต้องบอกว่าแคบนะครับอันนี้แคบจริงๆแคบแบบลง ลำบากอ่ะอันนี้กระจกกระจก
อยู่ข้างปิกอัพคันใหญ่
อืมนี่เขาเดี๋ยวเราก็กระจกก็จะชน นี่ล้อเนี่ยดูครับอืมมองไม่เห็นมืดมาก เดี๋ยวเปิดกระจกให้ดูเฮ้ย มันแคบขนาดไหนนี่ครับเสร็จแล้วจอด นี่ได้เท่านี้เลยนะครับ มันก็ ตรงเส้นไหมรอบนี้รู้สึกดูเบี้ยวๆนิดนึง แต่โดยรวมก็ ครับ ถือว่าใช้ได้นะครับอือฮึ แดงแดงแดงอ่ะแดงไหมดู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  นี่ยังเขียวอยู่นะครับรอแป๊บนึง สี่สามสองหนึ่งฮัชชา นี่นะครับ โอเคละ เปิดหก ห้าสี่ สาม สองหนึ่ง ร้องอ่าร้องครับแต่ไม่บอกว่าร้องอะไรแต่ร้องให้รู้ว่าเฮ้ยไฟเขียวแล้วเออนี่ก็สะดวกนะครับอันนี้ใช้ได้เลย สนใจครับมันมีเขียวกับแดง อันนึงเขียวอันนึงแดงปึ๊บอันนึงเขียว ไม่ร้องเฮ้ยร้องว่ะโอเคนี่ก็ร้องบอกเหมือนกันนะครับมีเขียวกับแดงก็ร้องนะจ๊ะนี่ ครับสวัสดีครับก็ทั้งหมดนี้วันนี้ก็เป็นการรายงานการใช้งานทดสอบตัว Full Self Driving ของ Tesla Model สาม ในประเทศไทยนะครับทำให้เรารู้ว่ามีฟังก์ชันไหนใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็หากถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ